ว้ายมันไฟแล้วโอเคอยู่โอเคโอเคพันเก้าพันเก้าโอเคบูซิลบูซิลบูซิลบูติวนิ่งไว้เชียร์เวดากองบูติวบูติวนิ่งไว้อื้อกล่องสุดท้ายกล่องท้าย ผ่านเท่าไหร่ไม่รู้นะจังหวะนี้แต่ขอให้ได้กำไรสักหน่อยก็ยังดีมา สองนี่ let's fucking go มาสองมาสองขอห้าขอห้าห้าห้าไปฉากไปฉากหน่อยห้าไปได้แล้วแม่ดูซ่าเย้ เย้ เย้ โอเคครับผมพันห้ามาแล้ว ช่วงนี้โดนหนักนะครับผู้ชมพูดตรง อย่าลืมนะโค้ด PDN นะฮะว่าคุณใส่คุณจะมีโอกาสได้เป็นเรื่องของใครยังไม่เคยใส่ได้หนึ่งดอลลาร์ฟรี e-sport แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่คุณฝากแล้วก็มีโอกาสได้ครับผมเป็นเรื่องของอ่า ของต่างๆนานาถ้าหากคุณใช้โค้ด PDN และคุณจอยเข้ามานี้นะครับผมนะคุณจะมีโอกาสเออได้เรื่องของมีดต่างๆนานาชนิดพิชิตใจสาวเหลาเหลากิ้วกิ้วเลยผมบอกตรงๆนะครับผมโอเคมา case battle เจ้าเก่าเวลาเดิมครับผมในครั้งที่แล้วก็คือเราได้ทำการเป็น random case ไปแล้วความสนุกของ random case คือมันจะเป็นเอ่อเลือกตัวโจ๊กเกอร์เยอะมากนะครับผมนะเลือกโจ๊กเกอร์ให้เราค่อนข้างที่จะเดือดมากนะครับผมก็ทำให้เราแบบว่าบ้านแตกนะครับผมนะเออเจ๊งบ้างไม่เจ๊งบ้างก็แล้วแต่ดวงนะครับผมพูดตรงนะโอเคมาเดี๋ยวเราค่อยๆแบบยับยับไปเล่นแบบ random case สนุกดีนะผมว่าเออ random case สนุกดีเออด้านสุดท้ายคือสองร้อยเลยนะแม่งโจ๊กเกอร์หมดเลยอ่ะเออโจ๊กเกอร์คือแม่งอยู่ที่ดวงล้วนเลยนะเอาจริงอ่ะก็คือเป็นสอง สองคูณสองนะครับผมนะแล้วก็เออทีมสองสองนะครับผมนะเป็นดวงซวยดวงซวยรอบที่แล้วคือเราเล่นไปล่าสุดก็คือจะเป็นตำรวจดวงซวย เฮ้ยจะเป็นตำรวจดวงดีแต่โจรมันดวงดีครับผมนะมาสลับฟันปลากลายเป็นตำรวจดวงดีรอบนี้ครับผมเราต้องเป็นโจรดวงซวยเราเชียร์ให้ตำรวจเนี่ย เชียร์ให้ตำรวจเนี่ยนะครับผมได้ได้ดีกว่าเรานะครับผมโอเค random มาปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหมัน มันบอทจากาโร่แล้วครับผมเราเป็นบอทนบครับผมนะโอเค เริ่มไปแบบรวดเร็วครับผมปุ๊บมาดาบแรกผมเป็นโจ๊กเกอร์นะโจ๊กเกอร์คือมันจะปรับปรับสินค้าปรับของในกล่องเนี่ยมูลค่าเท่ากันหมดเลยนะครับผมอ่ะมาเริ่มดวงดีกว่าเราละโอเคเรานิ่งไว้ก่อนเราอย่าทองพอเราทองแน่เลยโอเคเราไม่ทองครับผมนะเราห้ามทองลองกองพอนะครับผมนะโอเค เราห้ามทองลองกองสมองเกครับผมนะปึ๊บโอเคมันทองสวยกองแปดสามมันทองนิ่งๆครับผมนะ ทองไปโอเคมันทองมัน fade ครับผม Shadow Lecture fade ครับผมนะอ่า Shadow Lecture fade ปึ๊บโอเค โอเคครับผมนะนิ่งไว้นิ่งไว้ครับผม โอเคครับผมนะเรานิ่งไว้เรานิ่งไว้ปึ๊บมันโหแต่ได้น้อยมากช่วงนี้ปึ๊บเรามันทองมันทองโอเคโอเคโอเค มันทองมันทองมึงมึงนี่ไปเลยมึงนี่ไปเลยมึงสุดไปเลยมึงตันไปเลยวัยรุ่นโอ้จางไอสัตว์ โบวี่ครับผมนะมันจางจัดผมว่าเลือกกล่องเองดีกว่าหูกล่องต่อไปสองสี่สามครับผมบรรลัยนรกแตกแล้วเอ้าเรามาบ้างเว้ย กล่องแปดสี่เราอย่าทองพอ กล่องนี้เกาะต่อให้โบวี่ไนท์น่าจะถูกอยู่ดีโอเคโบวี่ไนท์ก็ยังถูกอยู่ดี ปึ๊บสี่ร้อยครับผมนะโอเคมันพันหนึ่งสี่ร้อยเราอย่าทองพอปึ๊บโอเคเรานิ่งครับผมนะวัยรุ่น หูแล้วรอบนี้ถ้าชนะมาคือแย่เลยครับผมเออมันทองมันทองอยู่โอเคสวย ปึ๊บมันทองมันต้องอะไรมันต้องคาราบิด คาราบิดไปวัยรุ่นคาราบิดไปเออนั่นแหละจบแล้วกูชนะแล้วกูชนะกูชนะแล้วต่อให้เราคาราบิดเราก็ชนะถ้าเราไม่ได้คาราบิดสองอัน ปึ๊บโอเคสวยครับผมนะสวยสวยสวยยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ กำไรมาสองสองหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับผมนะอืม อ่ะ sell ไป sell ไป sell yes ไปครับผมปึ๊บมาสองสอง เอ่อสองสองเอ่อสองห้าครับผมโอเคหนึ่งกันเอาออกเอาออกกันเอาออกกันปุ๊บมาสร้างกล่องเองรอบนี้มาสร้างกล่องเองดีกว่านะครับผมโอเคเราเน้นเป็นเรื่องของ
กล่องเป็น battle case แล้วกันนะครับผมนะเล่นเล่น battle case ครับผมนะเราเล่นเป็นเจ็ดสิบดอลลาร์ขั้นต่ำครับผมแล้วก็ร้อยดอลลาร์แล้วก็สองร้อยครับผมปุ๊บเข้ามาประมาณนี้พอตอนนี้ประมาณนี้ปุ๊บปุ๊บเข้ามาแล้วก็สองร้อยเน้นๆสองร้อยนี่คือตัว comeback ครับผมนะเรียกตัว comeback ปึ๊บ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 อีกสองกล่องเจ็ดกล่องทั้งหมดตัว comeback เรารอ comeback ครับผมนะเมื่อกี้คือโจรดวงสวยสำเร็จแล้วรอบนี้ตำรวจจะต้องดวงดีละโจรอาจจะดวงดีรอบนี้โจรอาจจะดวงดีละ
เรื่องจะเล่นเป็นโจรดวงซวยไปรอบนี้คือโจรยังไงจะต้องดวงดีละโจรต้อง comeback ละคลาสสิกมา ปุ๊บเข้ามาครับผมโจรดวงดีครับผม เชียร์ให้โจรได้ดวงดียังไงโจรก็ต้องดวงดีรอบนี้ครับผมปุ๊บเข้ามาเราจะดวงดีกัน เราจะริชี่ปี้มัมแตกกันครับผมนะแล้วเราจะเลิกกันปุ๊บโอเคโจรดวงดีครับผมดับแรกมาเจ็ดสิบครับผมนิ่งไว้นิ่งไว้ชีวิตกอง ปุ๊บมาขอแกมาเลยแกมาแกมาแกมาโอ้ยเยี่ยแกมด็อปเปอร์ด็อปเปอร์ไอสัตว์ด็อปเปอร์โอเคนิ่งไว้ชีวิตกองสัตว์สามสามแสนเจ็ดแต้มอุ้ยมาดวงดีสัตว์เลยเย็ดแม่ ขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าจากใจจริงนะครับจังหวะนี้ยังไงโอเค โอเคกูคล่องกูคล่องอยู่กูคล่องอยู่กูคล่องอยู่เอ้ยเอาเอาเจ็ดสิบทองคู่ทองคู่ให้มันได้บ้างให้มันได้บ้างมึงทารอนเลยเดี๋ยวกูกูกู dropper again โอ้โหกู gamma dropper เหี้ย Shadow Lekker phase หนึ่งไอ้จัด กู phase หนึ่งครับผมนะกู phase หนึ่งมาแล้วจังหวะนี้ยังเป็นแค่ออฟกระเปียกครับผมนะออฟกระเปียกมาปุ๊บกล่องหนึ่งร้อยสิบสองดอลลาร์มาเป็น Printstream คู่ครับผมนะ Printstream คู่แล้วเราทองมาหนึ่งไหมอุ้ยถ้าแกมมามานะไอ้แม่เจ็ดเลยกูบอกให้ถ้าแกมถ้า Butterfly gamma มานะกูกูกู dark side เลยกู comeback เลยเฮีย โอเคเราดวงดีเราดวงดีอยู่เราดวงดีอยู่ปุ๊บต่อไปสองร้อยดอลลาร์ครับผมนะ ต่อไปกล่องสองร้อยดอลลาร์มาแล้ว Battle Case สองร้อยดอลลาร์ขยากรูแตกครับผมนะปุ๊บเข้ามาโอ้เราเป็น stream เป็น stream โอ้มันถุงมือกับมันมันของดีว่ะเออ มันตึงอยู่กูท้องบ้างดิไอ้เฮียมึงท้องมาหน่อยดิวัยรุ่นไอ้เฮีย ให้กูท้องหน่อยให้กูท้องหน่อยกูท้องท้องท้องโอ้ยถุงมือโอ้ยสัตว์มันรอเฮียบาโยเน็ตรอเว้ยมันตามมาติดว่ะเราท้องหน่อยเว้ยเราท้องหน่อยเว้ยโอ้ยมันไทยก็ทุบมันแซงกันนะเนี่ย มันแซงแน่เลยมันเกือบแซงแล้วไอ้เฮียเฮ้ยชิบหายแล้วโอเคสวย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 อย่าเพิ่งพลิกล็อกกันหน้าดูถล่มทลายตอนนี้นะมึงกูร้องไห้นะเฮียอย่าพลิกล็อกกันหน้าดูนะมึงเออมันพลิกล็อกกันหน้าดูสุดท้ายไอ้สัตว์มีสิทธิ์พลิกล็อกได้ มันอย่ามันอย่าท้องพอมันอย่าท้องพอโอเคสวยชนะครับผมนะพลิกล็อกกันหน้าดูถล่มทลายพลิกล็อกกันง่ายได้กระซากกระเป๋า sell all ไปก่อนเอ้ยไม่ต้อง sell แต่ไปอัปเกรดเรามาเล่นอัปเกรดขำๆหน่อย ปึ๊บโอเคนะครับผมนะอยากรู้ให้ขาขายอยากชิบหายให้อัปเกรดครับผมนะสกิปปักเข้ามาเบาๆไปไปรุ่น โอ้โหเลยเลยแน่เลยเลยแน่ยังไง เลยไปก่อนเลยไปก่อนนิ่ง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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาเศษเราเอาเศษเล่นเราเอาเศษเล่นครับผมนะเราเอาเศษเล่นรอบนี้เรามาเจ็ดสองดอลลาร์โอ้โหมันยังเอากูอีกอะ เจ็ดสองยังเอากูอีกอะ เจ็ดสองยังเอากูอีกครับผมนะปึ๊กเข้ามาโอเคเรา ruby ปะ ruby ไม่ไหวว่ะ ruby ไม่ไหวว่ะเมื่อกี้เราสามพันห้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเอาเป็นเอ่อพันพันสามพันสามสกามลูติชครับผมนะ คาร์บิดมาครับผมนะโอเคแล้วก็เป็น butterfly อีกหนึ่งครับผมนะโอเคหกสิบดอลลาร์ยังไงก็รอบนี้มาขวาแน่นอน ปึ๊บใช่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 บ้าบ้าโอเคโอเคเยี่ยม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  วู้กลับมาสามพันฮะสามสามพันเก้าเท่าเดิมพอพอพอสามพันเก้าแล้วพอสามพันเก้าแล้วพอนิ่งก่อนนิ่งก่อนไปรุ่น เรานิ่งก่อนเรานิ่งโอ้โหมันเรานิ่ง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  เรานิ่งงั้นเรา sell all ดีกว่าไปเรา sell all ปุ๊บเรา comeback กลับมา สามครับ case battle again ครับผมนะ โอเคเรามา battle เหมือนเดิมเราเล่น case battle เหมือนเดิมครับผมนะเอา high risk เล่น high risk บ้างครับผมนะโอเคปักเข้ามาร้อยห้าสิบมา เอานี้ก่อนกันปัก อันนี้สักหน่อยอันนี้สักหน่อยครับผมนะอันนี้สักหน่อยครับผมอันนี้สักหน่อยครับผมอันนี้สักหน่อยครับผมมาเลยท่านผู้ชมโอเค มาเจ็ดสิบไปสักห้าพอขำๆร้อยดอลไปสักสี่พอขำๆเฮ้ยเจ็ดสิบเอาน้อยเราเราเล่น high risk ดีกว่าเราเน้น high risk ดีกว่าเราเล่นนี้ขำๆปุ๊บเราเน้น high risk ครับผมนะเราเน้น high risk ครับผม high risk ไปฮาวไปเราเน้นฮาไป เน้นฮาวไปครับผมนะเน้นฮาวไปครับผมนะเน้นฮาวไปครับผมนะรอบนี้ผมมองว่าตัวเองน่าจะดวงดีสัตว์เลย ผมว่าตัวเองน่าจะดวงดี comeback เราเล่นแบบแชร์ดีกว่าไปแชร์สี่ไป แชร์สี่ไปครับผมนะเออแชร์สี่มา แชร์โหมดสี่สามพันเก้ายังไงเนี่ยมันต้องได้มากกว่าหมื่นดอลลาร์ผมมองนะจริงๆพวกเราจะรวมรวมหัวรวมตัวกันได้มากกว่าหมื่นดูละมาแชร์โหมดมา play ไปครับผมนะปึ๊บเข้ามาแชร์โหมดมาไปรุ่น แชร์โหมดมาครับผมนะเออเราเล่นแบบ safe safe play safe play safe มาก่อนเลยดับแรก play safe มาก่อนเลยดับแรกครับผมนะหารสี่นะอย่าลืมว่าหารสี่หารสี่หีสานครับผมนะปั๊บเข้าไปโอ้โหสองร้อยเบาจัดเลยใช้เวลากอง รวมกันแล้วเท่าไหร่รวมกันน้อยจัดเลย รวมกันน้อยจัดยอดรวมอยู่ไหนวะยังไม่มียอดรวมไม่มียอดรวมไม่เป็นไรนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้วัยรุ่นโอ้เรา fade โอเคเพื่อนเรา fade เพื่อนเรา fade สวยสวยสวย เบาไว้กล่องละร้อยดอลลาร์มันไม่ค่อยมีอะไรหรอกวัยรุ่นเออ ใส่โกนากินมัน comeback ไปเย็ดแม่เอ้ย comeback ว่ะ comeback ว่ะอู้นั่นแหละนั่นแหละสเลปโตสเลปโตซาเลนโช ซาเลนโช ซาเลนโชโอเคกล่องกล่องร้อยห้าสิบอย่าเพิ่งซาเลนโตเฮีย โอเคเราเราพันหกครับผมหูเพื่อนเราไม่มาเลยนี่หว่าเฮียเราเรามาอยู่คนเดียวอย่างไอ้แม่ย้อย เพื่อนเราไม่มาเลยนี่หว่ากูมาอยู่คนเดียวเองปึ๊บปืนเชี่ยไม่ได้ไอ้สัตว์ สองร้อยแล้วสองร้อยแล้วขอ comeback หน่อยวัยรุ่นขอทองมาหน่อยอึ๊บโอ้โหถุงมือกระจอกจัดเลย ขอทองเข้าหน่อยเพื่อน โอเคโอ้โหถุงมือจางจัดเลยสองร้อย ขอทองมาหน่อยเพื่อนทองมาหน่อยทองมาหน่อยอืมบายเนตรอโอเคสวยแปดร้อย นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้หารสี่นะเว้ยเพื่อน โอ้โหหารสี่คือมันต้องมี critical สักหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆอุ้ยเมดูซ่าไอ้สัตว์กูเมดูซ่าสามพันเพื่อนกูสามพันเพื่อนกูเมดูซ่าไอ้แม่ย้อยโอเคโอเค โอเคสามร้อยละฮาขอ เอ็ม โฟร์ ฮากระบอกหนึ่ง เอ็ม โฟร์ ฮากระบอกแล้วได้เลิกเล่นได้เลิกสวยมาหนึ่งมาหนึ่งโอเคสวย มาสวย เอ็ม โฟร์ ฮาไป เอ็ม โฟร์ ฮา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 อุ้ยทักกะทูสครับผมนะเป็นทารอนครับผม เพื่อนเราเริ่มมาแล้วเพื่อนเราเริ่มมาแล้วเพื่อนเราเริ่มมาแล้วไอ้แป๊ะมันเริ่มมาแล้วปุ๊บเข้ามาอืม โอเคนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ชวายดาโกครับผมสามร้อยอยู่ครับผมมือกูสั่นอยู่อุ้ยถ้าดักก็รอมากูพักเลยน้องรอมาให้กูพักได้ให้กูพักได้ครับผมดักรอให้กูพักได้กูพัก มาทองอีกหนึ่งโอเคสวยสวยสวยเราทองขอดักรอหรือฮาวดักรอฮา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 ปุ๊บทารอนอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยพันสองจางจัดเลย จางจัดเลยขอนิ่งๆขอนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆเออมาดักรอฮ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 า ว้ายมันไฟแล้วโอเคอยู่โอเคโอเคพันเก้าพันเก้าโอเคบูซิลบูซิลบูซิลบูติวนิ่งไว้เชียร์เวดากองบูติวบูติวนิ่งไว้อื้อกองสุดท้ายกองท้าย หารเท่าไหร่ไม่รู้นะจังหวะนี้แต่ขอให้ได้กำไรสักหน่อยก็ยังดีไม่ สองนี่ let's fucking go มาสองมาสองขอห้าขอห้าห้าห้าไปฉากไปฉากหน่อยห้าไปได้แล้วเมดูซ่า yes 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 เฮียอีกลีกูบอกแล้วว่ากูเคย comeback ไอ้เหี้ย เจ็ดพันครับผมนะ ดูมือดูมือกูดูมือมือดูมือดูมือดูมือกูอีดอกทอง กูจะ comeback เขาเรียกว่า let's fucking go motherfucker เว้ย กูบอกแล้วว่ากูจะ comeback ขอไปคำหยาบจากใจจริง motherfucker กูร้อนเลยเฮีย กูร้อนเลยอ่ะ ฮะ กูร้อนเลยว่ะวัยรุ่น แล้วก็รอแบบยิงคิกแคกโทอ่ะ ยิงเงี้ย ปุ้ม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  ยิงหน้ามันแตกแหกกระจายมังลามเลยมันเกิดมายามันต้อง fuck กา bitch อย่า bitch fucking เหลี่ยม bitch fucking crap bitch ฝากด้วยแล้วกันท่านผู้ชมครับผมนะกับน้องเทพชัยถ้าหากว่าใครไม่รู้ว่าจะเอามีดไปปล่อยที่ไหนไปปล่อยกับน้องเขานะครับผมบอกเลยว่าน้องเทพบริการโนหนึ่งบริการประทับใจให้มีดราคาดีมากขายมีดราคาดีมากโคตรตึงโคตรชเวดากึงออฟเย motherfucker ในที่สุดกู comeback แล้วกูได้พักครับผมนะ เขาเรียกว่าพัก driver ถ้าหากว่าเราไม่เลิกตอนนี้คือเราจะบรรลัยนะครับผมนะเราต้องควรจะเลิกตอนนี้ สมมติเราเลิกเราเลิกปุ๊บถ้าเราไม่เลิกเราหมื่นสี่โอ้โห พอพอพักพักพักพอเลิกเลิกพัก driver เลยกูพัก driver motherfucker bitch เลย โอเคขอบคุณมากครับขอคนไลค์กำลังใจ bitch